โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักที่ทุกท่านทางบ้านกันด้วยครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมา cast เกม DEVOUR ก็คือเกมผีแต่ว่าด่านใหม่นะครับซึ่งสมาชิกในทีมของเราเนี่ยวันนี้ก็จะมีผมมีตะมีตั้มมีภูมิซึ่งน่าจะเป็นตี้ที่โหดที่สุดและน่าจะทั้งโหดทั้งโง่ทั้งปัญญาอ่อนที่สุดนะและวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปเล่นด่านใหม่นะครับก็คือด่านคฤหาสน์ซึ่งมันเพิ่งอัปเดตเข้ามาหรือว่ามันอัปเดตเข้ามาสักพักแล้วแหละแต่ว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้เล่นนะครับโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยเดี๋ยวเราเนี่ยไปเล่นกันเลยนะครับทุกคนไปฆ่าผีกันไป เดี๋ยวเราอะเอาพยายามเอาพยาบาลอะเข้าไปวางไว้ในบ้านให้แบบเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องนะ
เอาไว้ในบ้านเหรอหรือไม่ใช่
วางไว้แถวหน้ากระจกเยอะๆแล้ว
กูอีกเหี้ย
โอเค
ตกใจเย็ดแม่
ไปเราเก็บไอ้นี่เลยน้ำยาเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยอ่ะมึงหาให้เสร็จก่อนอ่ะมัน
เย็ดแม่ เค้กเอาไว้ตรงไหนเพื่อน
ไว้แถวนี้เลยวางพยายามเนี่ยมึงชอบมึงแบบเหมือนแบบโง่อะเหมือนแกล้งโง่
ไม่ เอาไม่รู้แล้วพยาบาลล่ะ
พยาบาลก็หาวางไว้เนี่ยแถวบันไดหรือแถวอะไรก็ได้อ่ะ อุ้ย เสียงเหี้ยอะไร
อุ้ยห้องนี้เปิดไม่ได้ว่ะ
หิวน้ำอ่ะผมลืมหยิบน้ำมากิน
ไปเพื่อนไปโซโล่เลยเพื่อนข้างบนอ่ะปะ
ผมว่าเราต้อง เข้ากระจก
ไหน
มึงกับกูเลยมึงกับกูเลยปะ
ไม่พี่คิง
เฮ้ยมีอาการจังวะรอบนี้ไอ้ตั้มอ่ะ
มันเปิดไม่ได้นะ
อะไร กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่ะไปเพื่อนเข้าไปเลย
โอ้ยกูไม่กล้ากูใจ
เอ้ยมันไม่มีอะไรเข้าไปเลยอ่ะไปเลยไปโชว์คนดูหน่อยอ่ะไป เออไปดีเดินไปเลย เพื่อนอยู่คนเดียวนะ
เออ เพื่อน
ครับเพื่อน
ไม่กล้า
อ๋อมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไป โอ้ย ไปแล้วทุกคนไม่ขึ้นมากันนะ ไปดิอ่ะไป
เฮ้ยใครอ่ะไอ้สกีดอ่ะ
มา
เหี้ย
มึงไม่กล้ากันด้วยมึงเล่นน่ะมึงเล่นกล้าๆกันหน่อยดิไอ้ตอนเนี้ยแยกหาของเลยเคลียร์ชั้น2ให้หมดนะอย่าเพิ่งลงมาชั้นแรกนะเพื่อนออกไปหาเลยไปเปิดประตูให้หน่อยได้ปะภูมิโยกออกไปพี่เลยยุภูมิไม่มีหรอกของเลยเนี่ย
ใช่
เจอกุญแจแล้ว
กูเอง
ห้องนอนเด็ก
เจอเค้ก
เค้กไปวางไว้ตรงกลางเลยภูมิ อุ้ยเสียงอะไรวะ
แต่มันมีไอ้นี่นะพี่ไอ้อีกามาคอยคาบนะ
เก็บกุญแจด้วยดิภูมิเก็บกุญแจด้วยห้องทำงาน
ไม่มีอะไรหรอกไปเจอเค้ก
เฮ้ยเจอห้องนี้ห้องอะไรอะมาดูดิภูมิ
เฮ้ยคิงกูเจอเค้ก
เฮ้ยเพื่อน
ห้องทำงานอยู่นี่พี่
เจอห้องครัวว่ะ
ไม่มึงก็เก็บเอ้ยมึงโฟกัสแบบที่เราคุยกันไว้ได้ปะ
เนี่ย
ห้องสมุด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแล้ว
ไอ้อะ
ห้องนอนเด็กห้อง
นะ
ห้องทำงานอยู่ชั้นสอง
นอนเด็ก
ห้องนอนเด็กก็เดินมาหาผมอะ
นี่กูเจอแล้วกูเจอห้องนี้แล้วเจอเค้กโอเคเฮ้ยมึงโฟกัสอันนี้ก่อนดิเรื่องขวดอะเอาขวดช่วยเก็บขวดไปไว้ตรงนั้นหน่อยขวดอยู่ในห้องนี้เพื่อนใครเนี่ยวิ่งมาข้างหลังวิ่งมาหน่อยวิ่งมาหน่อยใครอะมานี่
ชอบโดนเร็วไอ้เหี้ย เก็บขวดละเก็บขวดละเก็บขวดละ
เอาขวดไปเก็บเอาขวดไปวางไว้ตรงนู้นก่อนเฮ้ยรอบนี้แม่งมีทรงไหวเฮีย
15 minutes later.
เฮ้ยกูเจอหัวเรียกออกมาเจอหัวเอาเลยไหม
อย่าเพิ่งทำอะไร
เฮ้ยมันกินเค้กที่พื้นพี่
อ่ะงั้นก็กด E เลยกด E เก็บ
หยิบแม่งเลย
กลับมาละ
หยิบมาเลย
เอามาละ
อ่ะโอเคงั้นป่ะ
เอาไปกันเข้าไปอะไรไหม
อ่ะเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อนมานี่เพื่อนถือ
แต่ไม่ได้ถือเค้กนะ
ตามลงไปถือเค้กมา
เค้กด้านในมีนะเข้าไปเลยไหม
อ่ะงั้นป่ะเข้าไป
ใคร
เข้าไปเลยไหม
เลยเข้าไปเลย
เทน้ำไปก่อนไม่มีใครเทน้ำให้กูเลยอ่ะ
เฮ้ยเจออีกาแล้วเนี่ย
เฮ้ยใครโดนอะไรอ่ะ
เอ้ยผีไม่เป็นไร
โดนอีกา
โตตั้มมาเทน้ำหน่อย
เฮ้ยกลับมาเอ้ยนี่ใครตั้มเก็บเค้กโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมมีเค้กอยู่แล้ว
ไม่ภูมิมันมีคนเทอยู่แล้วภูมิกูเทไว้อยู่แล้ว
เอาเหรองั้นล้างไงนะ
ล้างเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งนี่นะ
เฮ้ยเจอหัวเจอหัว
อันนี้หัวด้านล่างพี่คิง
นี่ไงกำลังเก็บนี่ไงเอ้าอันนี้มึงเก็บเค้กไว้ดิตั้มเก็บเค้กไว้ดิปามานี่หายหัวนึง
เก็บมาแล้ว เพื่อนกูได้หัวมาแล้ว
อ่ะโอเค
อ๋อ
งั้นไม่ได้งั้นได้แค่สามได้แค่สามปะโอ้ยรอบนี้แม่ง
ครบแล้วกลับ ไปกลับ ขวา
มาดีจัดเลยว่ะเพื่อนออกมา
เพื่อน เต้าออกไม่ได้นะเต้าออกไม่ได้นะถ้าหาทางออกไม่เจอนะ
ตาออกไม่ได้ตาก็ตายซะ
โอ้
ต้องมีคนมาช่วยกูนะเอา
เฮ้ย
<laughs>
มันช่วยไม่ได้แล้วเพื่อนตอนนี้อยู่ตรงนี้หมดแล้ว
What the fuck กูหาทางออกไม่ได้ว่ะเพื่อน
ไอ้ภูมิไปรับ
ได้
เฮ้ยห้องเอ้าแล้วห้องเมื่อกี้เนี่ยกูไม่เห็นนะกูเห็นพตีมึงอยู่นะ
พวก ดูดีๆดูดีๆเย็นๆดิ
เจริญพร
ใครเอาเค้กไปวางวะ
โอ้
แม่งหากระจกแม่งหาไม่เจอ
นั่นไงขวามือเนี่ย
ต้องโดนขมับอ่ะนั่นใกล้ๆแล้วกูเป็นเฮี้ยหลุยแล้วกูเล่นแล้วกูเดินไปกูปักเลยแหละไอ้เฮี้ยโง่กูจะด่าอย่างเงี้ย
ขมับแม่ง
จริงๆเราควรจะจำแมปกันได้แล้วนะ
โอ้มันไม่มีใครจำได้หรอกเพื่อน
มันไม่ใช่แค่คำพูดมัน้จำได้กูจำได้มึงอ่ะพยายามเอาสิ่งที่คนอื่นพูดอ่ะเข้าซ้ายแล้วออก
จำได กูจำได้ด้วย
เข้าประมวลผลสมองก่อนแล้วค่อยออกขวา
ไม่ใช่ก็กูหาอยู่เพราะมึงมาเดินกันอยู่ตรงนี้แล้วไงกูไปหามาให้เนี่ย
ไอ้ เย่ โอ้อ่ะงั้นป่ะ
ได้ผู้ชาย
ตามมานี่
ตัวผู้หญิง
ตั้มอย่าเพิ่งใส่ตั้มเอ้ยตั้มใส่ไปเลยก็ได้
เทได้เทได้
อ่ะพวกอยู่ไหนพายตั้มไปเอา
ที่มาเรียไปทิ้งไว้ในไอ้สามแยกอะไอ้โบสถ์นะ
ไม่ตรงสาไอ้ตรงศาลา
ศูนย์มาให้อะ
รอบเนี่ยแหละเราจะฆ่าอีผีตัวนี้
ไอ้โดย
เจอกูแน่
ไอ้ภูมิมึงหาหัวใส่เลยแล้วก็เรียกตั้มนะตั้มพยายามเดินหาคนนะ
หาอยู่หาอยู่
กูหาหัวใส่เลยไหมเพื่อน
กูได้พวกแล้ว
อ่ะมึง พอเราหาหัวใส่ปุ๊บอะอย่าเดินออกจากหลุมศพนะอีกามันคาบนะภูมิหาหัวใส่
ทีเนี้ยใครจะวางเสร็จว่าใครจะวางแล้วบอก
หาอยู่พี่
อ่ะวางแล้วตั้มทางที่เรามาเมื่อกี้นี้
ตามตรงกูข้างหลังมึงใกล้ๆตั้ม
แต่อย่าเพิ่งกบให้ได้ครบทุกคนก่อน
ไม่เจอว่ะของกูไม่เจอว่ะ
โอ้
งั้น
ใจเย็นดิ
เพื่อนเอามาให้กูเดี๋ยวกูไปหาให้มา
เฮ้ยมันคันมันหันเลย
ไม่ใช่
มันยังไม่ทำอะไร
มันยังไม่ได้ทำอะไร
หลุมศพมันไม่ได้มีเยอะ
ตั้มเดินเจอกูหรือยังมึงต้องจำนะ
หาอยู่เนี่ย
งั้นเอามาให้กูไหมกูจำทางได้มานี่เอามาให้กูมาเอาทางที่เราออกมาเมื่อกี้เนี่ยประตูที่เราออกมาที่มันมีหลุมขวาซ้ายอ่ะ
ไป จริงๆมันไกลผมมาผมรู้แล้ว
อ่ะวางเลยเดี๋ยวกูทำเองอ่ะภูมิ
เฮ้ยกูวางแล้วกู
ไอ้ภูมิ
มึงยืนไว้
วางแล้วกูวางแล้วกู
อยู่หน้าศูนย์บาไฮ
อ่ะ
วางแล้ว
มึงยืน
เอาไปยิงกบของพี่อะ
อ่ะกบไม่ได้กูยังไม่เห็นตางั้นตาย
ดูดิ
นี
ฟรี
่
ไม่ตายไม่ตาย
ของกูอยู่ไอ้ตรงสีแดงของกูอยู่ตรงสี
โอ้ทำไมฟังวะอ่ะ
มันไกลอ่ะผมรู้ว่าพี่มาลีไปตรงไหน
แดงๆครับ เพื่อนเอาดิฟังกูของกูอยู่ไอ้ตรงสีแดงๆทางเข้าบ้าน
มันอยู่ท้ายสุดอะพี่มาลีอะ
อ่ะงั้นไม่เป็นไรอ่ะงั้น
เดี๋ยวพี่เดินตามผมจำได้ของ
อย่าเพิ่งมึงไปหาไปภูมิก่อนเพราะมึงจำภูมิได้เอาไป
ใช่ก็พี่อะมาดิ
อุ้ย
นี่เดินตามมา มันจะออกหน้าขาวๆพี่คิงอยู่ไหนวะแล้วทีเนี้ยพี่มาลีก็อยู่ห้อง
ไปช่วยเตา
มาก่อน
ไอ้ห้องรูปอะพี่คิงจำได้ปะ
ไอ้อย่าเพิ่งหนีกูอย่าเพิ่งหนีกูดิเฮ้ย
ไม่หนี
กูก็โดดอยู่น่ะไหนภูมิกูอยู่นี่กูอยู่นี่
อยู่นี่ไง รู้แล้ว
ไป
พี่คิงมาตามมา ห้องสายปะเนี่ย นี่ไงนี่
อ่ะโอเคสวยมากรอบนี้ อ่ะโอเคไป
เฮ้ยหลังหลัง
ดู ไปดูให้กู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 
ยังไม่มา มายังไม่มา
มันน่าจะไม่ออกมาอีกแล้วเนี่ย ไอ้ขวดเราครบยังอ่ะ
ขวดเรายังไม่ครบต้องเก็บ
ขาดสองขาดสอง
งั้นเจออีกหนึ่ง มาเจอขวดแล้วหนึ่ง
มันจะมานะ
เก็บขวดมา อ่ะงั้นไปวัดเลยออกมาสู้
พวกอ่ะ
พวกอยู่กูนะในมือกูนะจำไว้กูจะทิ้งไว้ตรงนี้นะ เก็บเค้กแล้วเข้าเก็บเค้กแล้วเข้าก็เข้ามานี่
กูทิ้งขวดนี้ไว้นี่ก่อนแล้วกัน
เข้าเลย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 เข้ากูเข้าแล้วเอ้ยเค้กข้างในมีสองอัน
ไปไหนอะ ไม่เป็นไร
ที่ผมเอามาทิ้งไว้ไง
มาห้องล่างห้องล่างยังมีห้องล่างมี
โอ้เราเล่นกันมาจัดเลยรอบเนี้ยอย่าเดินเหยียบตายโง่ๆนะ
หัวหนึ่งเอานะเอานะกูวางเลยนะกูวางเลยนะ
ระวังเลย
มันจะมานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รอบนี้เราสอง
พี่คิง
กูโด
เฮ้ยมา
มาแล้ว
ไม่เป็นไร
กูได้หัวแล้วใครจะไปล้างไหม
ต้องหาคนนึงแค่คนเดียวแค่คนเดียว มาชุบกูแค่คนเดียวพอ
ไอ้เหี้ยเพิ่งเคยวางหัว
อุ้ยไอ้เหี้ยมา
อุ้ย ไม่ต้องรีบมาไอ้ภูมิตายฟรีต้องรีบมาวางหัวแล้วรีบมาคนนึง
กูเอง
แล้ว
วางหัวแล้ว
กูเอง
กูจะทำยังไงอ่ะ
รีบมาคนนึง
กูเองกูวางแล้ว
ไม่ก็ให้คนเฝ้าไงวางคนนึงตามเฝ้าตามไม่ต้องวิ่งมาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันหัน
วางแล้วกูวางแล้ว
เพื่อ
เก็บ
นเข้าไปเอาเค้กเข้าไปเก็บไปหาของเลย
ไอ้มาเติมน้ำดิมาเติมน้ำดิ้มาเติมน้ำ
ได ไปนะ
เอ้ย
พี่ตา
งั้นมาเติมน้ำไม่เป็นไร
ไอ้ภูมิมาเติม
เพื่อนหาของเลย
ไม่งั้นกูไปเอาหัวนะ
หาของเลยไปหาของ
หาของหรือหาหัว
ไอ้ภูมิเติม
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ
ให้กูไปหาอะไรเนี่ย
เอ้ยกลับมาก่อนเพื่อนขอคิดก่อน
เราต้องไปด้วยกันแล้วไม่ใช่เหรอตอนเนี้ย
ไม่จริงๆเราควรสามหัวไหม
สามหัวไวเหรอ
มามันมา
ไอ้ตั้มล้าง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 
ผมล้างแล้วผมล้างแล้ว
เอาไงจะเอาสองหัวไหมล่ะ
ผมว่าสองหัวดีกว่าสามหัวมันจะไม่รู้อะ
เอาสองก่อนไหม
งั้นสองก่อนงั้นสองก่อน
แล้วไปหา
งั้นไปผู้ชาย
หน้าขวานะจำแบบได้ใช่ไหมหน้าขวาจำได้นะ
อย่าเพิ่งพั่วเราออกทางพั่วได้ไหมไม่ใช่
ให้ผมเติมไว้ ออกทางพวก
ต้องหน้าซ้าย
เอาได้
ได้หน้าซ้าย
ต้องหน้าซ้ายเก็บพั่ว
แล้วก็จะหยิบพวกมาคนนึง
กูให้ใครหยิบอ่ะหยิบไปเลยเดี๋ยวกูตายเอง
โอเค
ไปหาศพเอาพี่หาของใครก่อน
ไปเลย
เดินใครเดินมาเลยไหมพี่กับผมอะเอาไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหัวตก
เฮ้ย
มานะ
มา
มาแล้วไม่เป็นไรเอาไอ้ตั้มวิ่งมากูตั้มวิ่งมากู
ไอ้ช่วยกัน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 ไอ้ภูมิช่วยกับกูนะภูมิช่วยก่อนช่วยก่อนเดี๋ยวมันจะหันอีกรอบ
ไม่ก็ผมถือพวก
เออไม่เป็นไร
ผมวิ่งตามพี่คิงอยู่
กูตายโอ้โหไอ้นี่ตกใจ
สวยเอ้ยสวยละ ไอ้ตั้มไอ้ภูมิอยู่ไหนภูมิอยู่ไหน
พอเราเล่นซ่าแล้วเราก็
ไม่มันต้องเล่นอย่างเงี้ยแหละ
หัวฉันไม่ควรอยู่ที่นี่
อยู่กระตั้มอยู่กระตั้ม
โอ้ยเป็ดเอ้ยสวยละไอ้ตั้มรีบหัววางหัวให้หน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่กับผมเลยไอ้เหี้ยผีอ่ะ
เนี่ยผมอยู่หลังพี่พูดผิด
ไม่ต้องมาชุบตาแล้วนี่ต้องมาชุบตา
มา ไปเล่นก่อนเลย
เฮ้ยกูโดน
แป๊บมึงตากำลังไป
A few moments later.
พอคิดว่าพอปะล่ะกูเจอหลุมแล้วกูเจอหลุมแล้วภูมิมานี่ภูมิมานี่ภูมิมานี่อย่าเพิ่งทำนะจำไว้จำตรงนี้ไว้เฝ้าไว้
ไม่พอ กูถือไว้
รู้แล้ว
เฝ้าไว้ตั้มเจอไหมตั้มผู้หญิงปะ
ผมไม่เจอ ใช่ผู้หญิง
มานี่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 
ผู้หญิงเป็นไงอ่ะ
กูไม่เคยวางอ่ะประเด็นกูก็เลยไม่รู้
ไหนไหนหันมาดิหันมาดิ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันน่ะ
ผู้หญิงหัวผมสั้นอ่ะ
อยู่ไหนกันน่ะเพื่อน
หาหัวอยู่รีบกบภูมิ
เฮ้ย
กบอยู่กบอยู่
พี่ยิงนกเอาผม
ตั้มนี่โอ้ผู้หญิงกูว่าอีนี่แหละ 100% 100% 100% เลย
ไอ้พวก
ไม่ใช่
โอ้
เฮ้ยนกเอากู
โอ้ย ไอ้ตั้มมึงมันจะช้าต้องรีบหาตั้มต้องรีบหา
ไม่เออใช่ผมก็
ไม
ไม่ไป่ช่วยคิงไปช่วย
หาอยู่
ใช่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 ภูมิวิ่งหาตั้มให้เจอเรารีบกบ
คิง
หาอยู่หาอยู่
รีบ
15 minutes later.
ไอ้กับ
ไงต่อ
เข้ามานี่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 แปลวเอ้
กูขุดเลยฮะ
คิงไม่น่าจะเข้าอะ
ยเค้กอยู่ไหนเค้กอยู่ไหนเข้าไปเอาเลยเข้าไปเอาเลยไป
เฮ้ยอยู่กับกูไอ้เหี้ยผีอ่ะ
กลับออกมาดิเอาเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาเค้กอยู่ในนี้สองอันท้องโถงเข้ามาสิ
มันหัน
ก็เข้ามาดิ
ไอ้
เก็บ
เข้าไม่ได้นะกูโดนอีกา
เหี้ย
ให้มันร้องไม่ได้อีสัตว์
เหี้ยเกมนี้เล่นเหมือนพวกโปรอะ
ไม่ ผมว่าเราต้องเล่นแบบนี้ถ้ามันหันข้างนอกเราต้องมีคนอยู่นอกข้างนอกคนหนึ่งแล้วถ้ามันหันตรงไหนให้เราไปอีกที่
เฮ้ยมันมา มันมามันมามันมา ไอ้เพื่อนอย่าให้กูตายนะ
ถ้ามันหันตรงนี้ผมว่าเราไปอีกที่ไหม
อย่าอยู่ที่แคบอ่ะ
อย่าให้กูตายนะอย่าได้
อย่าให้กูตายอย่าให้กูตาย
มีคนเดินกับหัวปะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเค้กฟรีหนึ่งอัน
เฮ้ยมันมา
ไปเดี๋ยวออกมาช่วยดิ
ออกขวา
เฮ้ยเรารอหันหลังตัวอีกรอบมันจะไม่
ไม่มึงหาไม่มึงหาเลยมึงหา
มันเอากูช่วยกูหน่อยดิ
อีกรอบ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 
ไอ้หา
กูบอกให้ช่วยกันเว้ย
หัวให้เจอหาหัวให้เจอหาหัวให้เจอคนหนึ่ง
ไม่ใครช่วยกูสักคน
ช่วยแล้ว
ไม่เพื่อนมันต้องเล่นอย่างเงี้ยแหละหาหัวให้เจอคนหนึ่ง้หาหัวให้เจอคนหนึ่งกูขอละหาหัวให้เจอคนหนึ่ง
ช่วยแล ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แล้วมีอีกไหมมีเค้กอีกไหม
นี่ผมวางแล้วหนึ่ง
ชั้นสองมีชั้นสองมีเค้กนะ
ตอนนี้เรามีห้าอุ้ย
ไปทิ้งมา
เฮ้ยมันมาเอากู
ไอ้ตรงเค้กมีกูเค้กมีอยู่ตรงกูเค้กมีอยู่ตรงกู
บอกแล้วนะมันมาเอากูนะเฮ้ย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 ฟังกูเนี่ยตาย
โอ้ ต้องออกว่ะต้อง
เค้กอยู่ตรงผมสองหัวเลยสองหัวอยู่ตรงกู
ออกไปชุบกูนะต้องมีคนออก
สองหัว
เฮ้ยภูมิมีคนชุบป่ะ
ชุบกูนะ
อ้าวทำไมไม่มีชุบกันเลยเหรอ
ไม่ผมกำลังออกไปให้ผมกำลังออกไปให้
ไม่ได้มึงไปชุบเดี๋ยวนี้เลยไปชุบเดี๋ยวนี้เลยงั้นแพ้ไปชุบเดี๋ยวนี้ ไป
ซอมบี้อยู่ตรงผมนะ
เฮ้ยเพื่อนอีกาจะมาหัวข้างหลัง
ชุบยังเดี๋ยวไปช่วยไปตามนะไปช่วยไปตามนะ
ไปรีบไปชุบรีบไปชุบ ถ้าเราเล่นชายเงี้ยเราจะตายเรื่อยๆออกมาต้องรีบทำอะไรสักอย่างเว้ยมันจะหันเรื่อยๆแล้วนะเราต้องรีบเอาหัวมา
ผมรู้ว่าหัวมันอยู่ด้านในตอนนี้
ไปดิเข้าไปดิเข้าไปเอาดิ
กลับเข้าไปเลยไหมหรือไง
เข้าไปเลยนะเพื่อนเอาไหม
กูอะไปหาพวกมึงอยู่เนี่ยเฮ้ยกูวางไปแล้วพวกกูหาไม่เจอ
มากูถือที่ชุบมารอแล้ว กูถือที่ชุบมารอแล้ว
พี่มารีเจอเห็นปะพี่มารีเห็นปะเข้ามา
โอ๊ย
โอ้ยมันอยู่ตรงกู
แล้วเมื่อกี้พี่เดินอยู่กับผมไม่ใช่หรอ
มันหันพี่ตามผมรับให้
ไม่เป็นไรภูมิช่วยกันภูมิไปเลยภูมิไปเอาหัวเลยก็ได้หรือว่าไง
ไม่ผมถือถ้าพี่ตายเดี๋ยวผมชุบเลย
ผมได้หัวแล้ว
ไปดิเดี๋ยวกูยอมตายให้
ออกไปล้างตั้ม
เอาไปล้างเลยนะ
ช่วยกันนะช่วยกันเดี๋ยวถ้าสองที่พอสองที่ปล่อยอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงช่วยกันอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
ใจเย็นนะรอบนี้กูว่าเรามารอบนี้กูว่าเรามา
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงกูตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน ไอ้ตั้มพวกอยู่หน้าบ้านนี้นะ
การออกมาเข้ามาอยู่ชั้นไหนชั้นไหน
พวกอยู่บ้าน เอาไปรีบทำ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 
แบตหมดว่ะแบตหมดว่ะ
ไม่มีน้ำพี่คิงเติมน้ำให้หน่อย
โอ้ย
เจอเค้ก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 
ก็มันไม่คนท้ายมันไม่เติมไว้วะ
เจอเค้กไอ้พวกกูเจอเค้ก
ขึ้นมาโยนดิขึ้นมาโยนดิเดี๋ยวโคบให้
รีบเก็บมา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 ไอ้ตั้มไอ้แฉกูดิเฮ้ย
แค่อะไร
ฉีดให้กูดิ
เฮ้ยกูเก็บ
เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้ถ้า
วู้
แบตหมดอีกแล้วแบตหมด
คุย ไม่เว้ยมึงไม่เว้ยมึงเอารีบล้างรีบล้าง
มา ไป
ไม่ผมกดรอกด E ไว้
เดี๋ยว ผมนำให้เดี๋ยวผม
ไม่เว้ยมึง
เมื่อกี้
นำให้
พักเหนื่อยเว้ยมึงไม่ดูเว้ย
ไม่เป็นไรถ้ากูตายมึงค่อยเก็บหัว
มาออกมา
กด E ค้างเมื่อกี้
ไปกูตายแทนพี่นะ
พี่เดินนำเลยเดี๋ยวผมกันหลังให้
ได้หัวละ
ไปเลยออกไปเลย
ไป
ไปได้หัวแล้วไปล้าง
มา ตั้มไปรีบวิ่งไปดิตั้มวิ่งไปดิวิ่งตามวิ่งไปเลยตั้มวิ่งออกไป
ไปพี่มาดิ ไม่ผมต้องโค้งถ้าพี่ตายอ่ะพี่ต้องไม่ตาย
ก่อน
ผมหาวางเลยนะ
เอาหัวก่อน
เออไปเลย
ตาย
ต้องมาให้คนหนึ่งชุบกู
ได้แต่กูล้างก่อน
กูอยากได้ถ่าน
เฮ้ยเติมน้ำหน่อยเติมน้ำหน่อย
เดี๋ยวผมเติมให้ผมเติมแล้วผมเติมแล้ว
เติมน้ำรีบรีบไอ้ตั้มวางให้เจอแล้วรีบมาชุบพี่
โอ้รู้แล้วพี่
มัน
งั้นไอ้ภูมิไปไอ้ภูมิเติมน้ำเสร็จ
ต้องเล่นอย่างนี้
เดี๋ยวผมไปให้
ไปชุบ
ใช่
เดี๋ยวผมไปให้เดี๋ยว
ไอ้ภูมิไปเลย
ภูมิเติมน้ำเสร็จต้องภูมิต้องออกไอ้มาเลยเดี๋ยวพี่กำลังคานออกไปข้างนอก
ผมไปให้
ให้กบเลยป่ะให้กบเลยป่ะ
กบได้กบเลยกบได้กบเลยงั้นมันก็ชาร์จฟรีเรื่อยๆไปช่วย
กูมาข้างนอกแล้วกูหาหัววางอยู่
พี่มาหาผมอะมาหาผมหน่อย
ตรงไหนล่ะ
ถือพวดแล้วถือพวดแล้ว
ภูมิ
ไอ้เชี่ยพูดไม่ถูกอ่ะผมทานหมดเว้ย
เจอแล้ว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 
เห็นป่ะเห็นผมไหม
เห็นอีกา
เออพี่ยิงแค่ไหนยิงนี่อีกตัวนึงพี่มารีมันเอาหัวผมไป
ไหน
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วเก็บดิ
ภูมิพอแค่
ไปตรงไหน
ตามมา
นั้นพอกลับมางั้นไม่ไหว
กูวางไม่ได้อะกูวางไม่ได้นะ
เฮ้ย พี่คิงมาพยาบาลพี่
เอ๊ะเมื่อกี้เห็นพวกตั้มป่ะ
ไม่กู
กูจับมาแล้วกูเอามาแล้ว
เห็น ไอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
รับให้เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้
ผมเอาหัววางไว้แล้ว
เอาหัววางหน่อยกูมีหัวนะกูมีหัว
เอ้ยหัววางแล้วหัวพวกอยู่ไหนพวกอยู่ไหน
ไปเลยพี่เดินไปพี่มันหลอก
อย่าเพิ่ง ไม่มันต้องเฝ้าเว้ยไอ้ตรงนั้นใครอะ
ผมพอแล้ว
กู
พี่เกียวเอาพวกมาหน่อย
พวกไม่มีพวกอยู่ไหนอะ
อยู่กับกู
ใครเอาพวกกูไปวะ
มาทางออกได้ป่ะภูมิ
ได้กำลังไป
นี
รีบถมเลยรี่บถมมันมาไม่เป็นไร
แล้วกูเอ้ยกูยิงหัวหนึ่งอ่ะ
มันมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูมีหัวนะ
เฮ้ยหลังพี่เกียว
โอ้ยเฮียกูนึกว่ามันอยู่หน้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวกูไปช่วย
ไอ้กูมีหัวหนึ่งกูมีหัวหนึ่ง
ทิ้งพวดนะ เจอพยาบาลแต่ผมไปเอามันเองแต่ผมไปเอาไอ้ตั้มเอง
กูมีหัวหนึ่งช่วยกูหน่อยดิใครหยิบพัวให้หน่อยดิ
แต่ผมเอาพยาบาลไปช่วยไอ้ตั้มให้
เฮ้ยพัวอยู่ตรงกู
กำลังไปเพื่อนเอามาไปเพื่อนไป
หัวอยู่ตรงไหนผู้ชายอ่ะดูหน่อยดิ
เอามึงต้องหาดิมึงถามกูได้ไงอ่ะ
เอาก็ช่วยหาอยู่
รีบตรงนั้นไม่ใช่หรือเปล่า
กำลังไปตั้มกูเจ็บ
มานี่
ไม่ใช่
เพื่อนวิ่งไปเอาเลยเพื่อนไม่ต้องสนใจดิกูทำแล้วอย่าใช้พร้อมกันดิ
มาคานไปมันหันไปหาพวกพี่มันหันไปหาพวกพี่นะ
เฮ้ยมันเอากู
โว้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยพวกมันเอากู ไอ้เหี้ยเอ
ไปหาอยู่เลย้
ย
กูเจอแล้ว เพื่อนไม่เป็นไร
พยาบาลอยู่ชั้นสองพยาบาลอยู่ชั้นสอ่ง
ไม มึง
กูชุบพี่มาลีกูชุบพี่มาลีได้แล้วไม่ต้องห่วง
โอเค
อ่ะชุบละจบ
พยาบาลมีชั้นสองกับชั้นหนึ่งนะ
ไปออกไป
รีบไม่
เอาหาเค้กหาหัว
ต้องออก อุ้ยเย็ดแม่
เฮ้ยไอ้ภูมิตายไอ้ภูมิตาย
พี่ ไม่พี่ตาตรงนี้มีพยาบาล
ได้กำลังไป
สองอันสองอันเลยสองอันเลย
ช่วยกูหน่อยดิ
เฮ้ยกูเจอหัวแล้ว
เฮ้ยกูช่วยกูหน่อยได้ป่ะไอ้เหี้ยแม่งอีกาแม่งหน้าหีจัดเลย
เค้กว่ะ หาเค้กไม่มีเค้กไอ้เหี้ย
เค้กอยู่ไหนรีบเอาเค้กไปได้ปะรีบเอาเค้กเข้าไปข้างในได้ปะโอกาสชนะสูงมากโอกาสชนะสูงมาก
มาช่วยผมละ เค้กไม่
กูอยากได้เค้กอ่ะกูได้เค้กกูได้หัวเลย
ฮัลโหลพว
สองนะ เจอเค้กเจอเค้กเจอเค้ก
เฮ้ยเอาเค้กมาชั้นสองชั้นสองภูมิเพื่อน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ชั้นสองสองหัวเลย
ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อยแบตหมด
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
คุณเดี๋ยวพี่ตายเองพวกอยู่นี่พวกอยู่นี่
เพื่อนเข้าไปเลยเพื่อนเข้าไปเพื่อนเข้าไป
เข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว
เพื่อน
เพื่อน
หน่อยเพื่อน
มาแล้วตั้มกูมาแล้ว
ชั้นสอง
เพื่อนออกมาเดี๋ยวกูตายให้
มันมีอ่ะสักจุดหนึ่งอ่ะ
เพื่อนออกมาเดี๋ยวกูตายให้
เมื่อกี้มันเลื้อยอยู่แถวนี้นี่เนี่ยภูมิเห็นปะ
ไหน ตั้มยิงช่วยกูดิ
กูเจอออกไปชุบพี่มาลีหน่อย
ได้
กูเจอนะกูเจอนะชนะนะพวกอยู่ตรง
เฮ้ยใครข้างหลังอะช่วยกูหน่อย
พี่มาลี
รีบ
ช่วยกูหน่อย
ไม่มีของไม่มียาชุบ
ไปช่วย ออกไปเร็วๆ
มันไม่ออกวะพี่มาลีอ่ะ
เฮ้ยชุบหน่อยดิ
ก็มันไม่มีอันนี้
ออก
ออกเอ้ย
ไม่มียา
ก็ได้ออกกำลังเดินออก
ออกทางนี้ตั้ม
ก็พี่มาลีไม่ออกผมกำลังหา
ไม่ได้ข้างล่างข้างล่างข้างล่างสวยๆแล้ว เรา
ไม่รู้อะไรเราไปติดไหนไม่ติดเรา
กูมีหัวแล้วนะเว้ยภูมิภูมิมึงมากูภูมิภูมิมากูภูมิ
ผมก็มี
พี่มาลีออกมาได้ไหม
ภูมิมากู
กำลังออกหาทางออกไม่ได้ ต้องไปข้างล่างเนี่ย
ผมไม่เห็นยาผมไม่เห็นยาชุบเลย
ภูมิงั้นออกมาภูมิออกมาไอ้ตั้มไอ้ออกมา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  อยู่เฉยๆ ไปช่วยกันนะหยิบหาอีกอันนึง
ตามออกมา
ผมออกไป ทีนี้ก็ต้องหายาขึ้นก่อน
รีบไปล้างรีบไปล้างเร็วรีบไปล้าง
อีกาอีกาตัวอีกานะ
กูเจอยากูเจอยาไปตั้มไปเลยไม่ต้องสนใจ
ผมอยู่ชั้นหนึ่ง
มาช่วยผมหน่อยได้ป่ะชั้นล่าง
ตั้มไปเลย
เฮ้ยไม่โดนว่ะโดนอีกาเยอะมากอีกา
การปิดจะตายนะ
โอ้ยยังไม่อยู่เฉยๆวะไอ้ยาอยู่ข้างหลังเพื่อนยาอยู่ข้างหลัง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 
อีกาเอากูนะกูตายนะกูตายนะ
โอ้ตายหมดอย่างนี้ซวย
ไอ้ภูมิต้องรีบมาไอ้ภูมิอยู่ปะ
ช่วยไม่ได้กูต้องล้างก่อน
ทิ้งหัวเลยต้องทิ้งหัว
โอ้พอทิ้งหัวเลย
ทิ้งหัวทิ้งหัวทิ้งหัว
ต้องทิ้งหัวเลยภูมิ
ทิ้งหัวไปชั้นหลักเมน
อ่ะกำลังไปกำลังไป
โอ้โหมาดีจัด
ห้องหลักเลย
บอกไอ้นี่หน่อยบอกจุด
เลยวันเนี้ย
เดินมาเลยเดินมาเลย
เก็บยาหน่อย
เมนหลักเลย
ตรงกลางเลย
เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลยตรงกลาง
ไม่ต้องเคลียร์เอ้ยเก็บกล่อง
ไอ้หยิบเลยหยิบกล่องขวานี่กล่องขวานี่หยิบอันนึง
ระวังระวังระวังนกระวังนกเคลียร์นกก่อน
นกบนหัว
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เคลียร์นกเคลียร์นกงั้นตายแพ้แล้วอย่างเงี้ยจบ
นก
เกิด
ไปเลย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 
หัวอยู่นี่
นกเคลียร์นกก่อนนกเต็มเลยน่ะ เราต้องเดินหาช่วยหายา
แต่ยากว่ะ
เฮ้ยทันมามันทัน
รอบนี้ยากมากแป๊บนึงนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮีย
รอบนี้ยากมากไม่เจอพยาบาลเลยว่ะ
เฮียยาวหมดเลยเว้ย
พยาบาล เพื่อนอยู่ไหนอยู่ไหน
กูไหวนี่อยู่ห้องเลยอยู่ห้องเลยข้างบนน่ะข้างหน้าน่ะ
อยู่เฉยเพื่อนอยู่เฉยเลย เจ็ดแม่
เพราะมึงต้องเดินหานะมึงต้องเดินหากล้องกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเจอกล่อง
เจอพยาบาล
ด้านนอกหน้าขวาพี่ตาตรงที่พี่ชุบ
เดี๋ยวกูเอาดิ
ภูมิอยู่เฉยภูมิอยู่เฉยยืนอยู่เฉย
ผมด้านนอกจำได้ไหม
เดี๋ยวไปเอาให้ตั้มอยู่ตรงไหนนะ ตั้มอยู่ไหนพูดต่อ
นี่ด้านนอกไงด้านนอกออกมาด้านนอกอ่ะ
ภูมิไปต้องทำอะไรสักอย่าง
กูไปหาตั้ม
ทางออกแรกอ่ะเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ไหน ไอ้ตั้ม
สวย
มึงฟังกูได้ป่ะกูขอรอขออย่างหนึ่งได้ป่ะใครก็ได้ไปเติมขวดน้ำให้หน่อยดิ
กูไปเติมขวดน้ำ
ไอ้ปัญหาเนี่ย
กูไปเติมขวดน้ำกูไปเติมขวดน้ำให้เพื่อนก่อนเพราะมันจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเดียว
กูโดนไหวเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปชุบ ไปหากล่องพยาบาล
แต่มันชอบเปิดประตู
จะแม่สุดๆแล้วกูตายนะ
ต้องหาพยาบาล
เดี๋ยวผมไปเติมน้ำไว้
เอ้ยมีคนเติมน้ำไปแล้วป่ะภูมิเติมยัง
เอองั้น
เดี๋ยวกูวิ่งเดี๋ยวกูไปดูให้
แล้วกูเติมอยู่กูมีขวดน้ำกูมีขวดน้ำกำลังวิ่ง
งั้น ไม่ถ้ามันเติมแล้วไม่ต้องไปดิ
ไม่ขวดน้ำมันมีอยู่แล้วกำลังไป
อ่ะถ้ามีอยู่แล้ว รีบออกไป
เติมให้แล้วเติมให้แล้วกำลังเติม
โอเคสวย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 
เอ้ยไม่หันมาช่วยกูหน่อย
ขวดเต็มนะขวดเต็มนะ
ชุบ ชุบหน่อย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 
ทางออก ตายสามตายสาม เราจะเอาหัววางก่อนไหมให้เป็น 9หรือไง
แม่งตอนนี้ พยาบาลอยู่กูนะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
พยาบาลอยู่นี่พยาบาลอยู่นี่
ไป
ตั้งสติก่อนไหม
ไม่เพื่อนทำอะไรไม่ได้ต้องอ่ะอยู่นี่อยู่นี่หัวอยู่ไหนตั้ม
ไหนพี่คิงอยู่ไหน ผมทำหัวมาแล้วหนึ่งอันแต่ว่าผมโดนฆ่าไม่รู้มันหายไปไหน
เก็บพยาบาล เก็บพยาบาลนั่งไงนั่งไงนั่งไงนก
เฮ้ยหัวไม่หัว
นี่ไงนี่ไงหัวเห็นไหม
อ่ะมึงฟังกูนะ
ไม่ออก
มึงพยายามทำกันให้ได้ พยาบาลอยู่นี่เดี๋ยวกูวัดเองเดี๋ยวกูไปวัดเองเดี๋ยวกูไปวัดกับ
ไอหัว เฮ้ยหาจุดวางหัวให้กูดิ
เฮ้ยไปช่วยกันหาจุดวางเร็วพวกอยู่ไหน
พวกไม่รู้
ก็อยู่ที่นี่หน้าทางเข้า
ได้กวางแล้วกวางแล้วกวางแล้วหาพวกมาอยู่ตรงศาลากลางนะ
โอเคโอเค ไอ้พวกอยู่ตรงนั้นข้างหน้าเจอเลย
ศาลากลาง
เฮ้ย
พวก
มาฮันกูมาฮันกูมาฮันกู
ตายให้กูหน่อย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 
ไปนะไปเดี๋ยวเว้ง
อยู่
มา
ศาลากลางศาลากลาง
โอเคตั้มกำลังไปปล่อยกูจำได้ตั้มปล่อยกลับมาไปเลยไปเลยมึง
ผมโดนนกจิก
ไปแล้วไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเอาหัวไม้หัวนึงไปชุบตาแล้วเอาหัวไม้หัวนึงเพื่อนคานออกมาคานออกมาใครก็ได้ไปเอา
กูกำลังไปเอาพี่ตา
หัวหน่อยไปเอาหัวหน่อยไปเอาหัวหน่อย
รู้แล้วรู้แล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ผัดกันเอาอ่ะได้เลย
เอาพี่ตาแล้วเอาพี่ตาแล้วทุบพี่ตา
เอาพี่มาลีขึ้นมาดิ
สวยสวยสวย
เกิด
ไม่งั้นจะ
ต้องออกไปดิออกไปเลยไม่ต้องกินแล้ว
ออกมาแล้ว
ไม่ตอนเนี้ยกูแนะนำนะเว้ยเราโถมเลยก็ดีนะเว้ย
ผมเข้าไปด้านในเลยป่ะพี่มาลี
ใช่โถมเข้าไปข้างในเลยเหลืออันเดียว
เฮ้ยพี่มาลีด้วยเข้ากระจกเข้ากระจกวิ่งเข้ากระจก
เค้กอยู่ไหนวะเค้กต้องหาเค้ก
หนีพี่ตาหนีขาดหมดนะ
ผ่านหมดเหมือนกัน
แบตหมดแบตหมด
ตามหนีตามหนี
แบตหมดจริงแบตหมดจริง
มันวิ่งไปเอาใครไม่รู้
เจอเค้ก
ไม่กู
เฮ้ยแม่เค้กอยู่ชั้นอยู่บันไดชั้นสองเค้กอยู่บันไดชั้นสองเค้กอยู่บันไดชั้นสองเค้ก
ไปช่วยพี่คิงต้องไปช่วยพี่คิงก่อน
ช่วยกันช่วยกันเอ้ยรู้
อยู่บันไดชั้นสอง
ตัวพี่อยู่ไหนตัวพี่อ่ะ
แล้วรู้แล้วใจเย็นใจเย็นช่วยมึงก่อน
พี่คิงอยู่ไหนอยู่ไหน
กูกำลังออกไปกูกำลังคานออกไปไม่กูกำลังคานออกไป
ต้องเดี๋ยวกู
เค้กอยู่บันไดชั้นสอง
พี่คิงมา
ไปเอาเลยไปเอาเลยเฮ้ย
ตั้มเค้กอยู่ไหนชนะแล้วนะ
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้
เค้กอยู่บันไดพี่กินค้านออกมาหน่อยผม
ต้องหาหัวต่อหัว
ไอ้เหี้ยเค้กอยู่กับ
พี่คิงช่วยผมหน่อยพี่คิงช่วยผมหน่อยผมติด
ตั้ม ไม่กู ตั้ม
ไปพี่กินอยู่ไหน
อย่าเล่นอย่างนั้นดิตั้มโอ้ทำไมต้องไม่มันไม่ควรตายอย่างนี้เว้ยจริงๆ
ได้ ไหน
มันเพิ่งเกิดผมเพิ่งฉายไปพี่ฉายไปแล้วมันเกิดตรงที่ผมยืนเลย
ตายว่ะเรียบร้อยหมดแล้ว
พี่มาลีอย่าเดิน
อยู่เฉยอยู่เฉย
เจอว่าพยาบาลเต็มเลยข้างหลังมีอีกข้างหลังมีอีก
โอเคโอเคเพื่อนชุบเอ้ย
อีกาหน้าหนองจกแม่งอะไรวะ
ช่วยฉายก่อน
ไปไหนเพื่อน
ไม่มึงต้องไปชุบคนว่ะ
เอาไปเอาไป แต่กูเองกับกูมาเองไอ้สัตว์
เข้าไปเคลียร์ให้หน่อยเข้าไป
ปิดประตูหน่อยอีกามาเยอะมาก
ยาอยู่ตรงผม
อยู่เฉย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 
พี่กิ้งเห็นปะยาอยู่ตรง
อ่ะให้กูเห็น
ไม่
หน้าต่อนะ
อ่ะมึงฟังกู
ผมว่าเราต้องเลิกออกไปเลิกข้างนอกว่ะ
เอ้ยไปเร็วๆ ออกไปข้างนอกตั้มออกไปเลยออกไปเลยออกไปเก็บเค้กมาออกไปเก็บเค้กมา
ไหนวะเค้กอยู่ไหนวะ
ข้างนอกไปออกไป
เดี๋ยวกูออกไป
ออกไปก็ตายห่าแล้วตอนเนี้ยเหมือนโดนนกอะไรเต็มเลย
ออก กูถ่ายให้
ใช่มันต้องเล่นอย่างนี้แหละ
กูรับให้ตั้มมา
รับกูจะตายกูจะตายแล้ว
เฮ้ยช่วยหน่อยกูเจอเค้ก
อีกแล้ว อีเลือน
ถึงแล้ว
กูเจอเค้กกูเจอเค้ก
หาพยาบาลแบบ
ผมก็เจอ
ไหวนะ
ไอ้กูเจอปฐมพยาบาลเค้กชั้น
เฮ้ยมาเอากูหน่อย
รับเลยกูเลย
มาอยู่ชั้นล่างมาอยู่ชั้นล่าง
ได้เติมยาไหมปะ
เติมไม่รู้เติมยังเติมแล้ว
เติมแล้วเติม ไม่รู้อัพไปแล้วไม่ได้เติม
มาหน่อยมาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อยเฮ้ยมันขึ้นไปชั้นบนนะมันขึ้นไปชั้นบนนะพี่อะ
ตกขาแล้วไอ้สัตว์มีทาน ยาอยู่กูยาอยู่ห้องลับอะใน
ไม่พี่ตะ
มันไปชั้นล่างแล้วมาชั้นล่างแล้ว
ห้องอะไร
ภูมิมึงต้องไปชุบ
ไม่ต้องไปชุบก่อนใช่ไหม
มันไปชั้นบนแล้วมันไปชั้นบนแล้ว
ไม่ผมตาย
กูโดนว่ะภูมิ ต้องไปชุบก่อนภูมิต้องไปชุบก่อน
ฝั่งนู้น
ใครวะใครวะใครมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ผม ตายเหลือไอ้ตั้ม
กูมาแล้ว
เหลือไอ้ตั้มคนเดียวเหลือไอ้ตั้มคนเดียว
ไหนเพื่อนมานี่
ไอ้ภูมิมึงหายจุดดิ
อ่ะ
ไม่ ห้องกระจกมันไม่มีอีกานะ
ไอ้มึงฟังกูเลยไอ้ฟังกูเดี๋ยวหน้าที่ภูมิกูจัดการเอง
เฮ้ย
ไอ้พวกมีป่ะ
ไม่มีหาไม่เจอเลย
ไม่กูเจอแล้วนะไอ้เนี่ย ไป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 
เอาไปดิเอาไป
เหลือแค่เดียวเอง
เตรียม
แทงให้กูแทงให้เพื่อน
เฮ้ยตาย กูต้องเข้าอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยกูโดนอีกาเต็มเลยช่วยกูหน่อยดิ
ผมโดนทันอีกแล้วผมไอ้เหี้ยเอ้ย
เพื่อน ช่วยกูหน่อย
โอ้โห
เฮ้ยเพื่อนกูตายว่ะ
อย่าเอาตายเหรอตายไหมโอ้โหเย็ดเป็ดเอ้ยออกงั้นคานออกไปคานออกไปคานออกไป
เออ ข้างนอกก็เจอ
โอ้โหเรียบร้อยเหี้ยไม่อยู่แล้ว
โดนยกแน่เฮีย
เฮ้ยพยาบาลอยู่กูมี
ตรงไหน
ทางขวาแล้วขวาเลย
มันหันเว้ยไอ้เพื่อนมันหัน
เออ
มันอยู่นี่
โอ้เจ็บ
เสือ
ไม่ผมรู้แล้ว
เก้า
โอ
ไม่เราต้องเอาพยาบาลอ่ะไปทิ้งไว้ในโลกกระจกเว้ยเพราะว่าในโลกกระจกไม่มีกา
้
เออ
ในโลกกระจกไม่มีเหรอวะ
ตอน
มีภูมิไม่
ไม่มี
ใช่เหรอผมไม่เจอนะ
มีนะ
แต่ว่าโอเคแล้วแต่โอเคแล้วโอเคนะครับผมว่าทุกคนเนี่ยทำเต็มที่กันแล้วนะครับซึ่งมันยากจริงๆถ้าทุกคนได้ดูแบบถ้าตั้งใจดูตั้งแต่แรกคือมันยากมากๆนะครับทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด
มันเจเดมือ
Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ